อ่าอ่าบางส่วนนี่จะอยู่ที่เอ่อเขาว่าเก็บที่กอหญ้าเมืองวายนะแล้วก็บางส่วนอยู่ที่ท่านต้น อ่าต้น ต้นขี้เหล็กนะผม ตลาดสันทรายมีเขียดด้วย ผักขี้อ่ะดูแบบการธรรมชาติธรรมชาติ
ฮะ เออนึกว่านึก
มะขามนะ
ตัดสิบไหน
เรามาเจอนะแมงตัวนี้นะแด้ ดักแด้ที่มันผีเสื้อที่มันอยู่ ป่าไม้ขี้เหล็กนะผม เขาขายที่ตลาดตรงนี้แล้ว
อ๋อถามว่าก๊อกเศร้าหาไม่รู้แล้ว
ขายก๊อกก็หือ
ก๊อกเศร้าหา
ก๊อกสหาเนาะ
อ๋อ
เขียดน้อยก็มี อ่าก๊อกอันนี้เหรอ
เหมือนกันค่ะ
มันกันอันนี้อันนี้มันสุกแล้วอ่ะ
สุก แต่ว่าก็ครูไว้ที่ไหนอ๋อ
อันนี้โคมาจากไหน
อ๋อ
อันนี้ดิบเนาะ
อ๋อนั่นตกเป็น
อ๋อ
คนทำของก็ตกเป็นจังเอาลูก
ผมขายลิตรละยี่สิบห้าบาทแล้ว เออเคยเพิ่งเคยเจอนะผม
เออ
ก็ก็ก็สหายกะ
ก๊อกเศร้าหา
อ่า เศร้าเนี่ยก็สองก๊อกเนาะ
เศร้าไหนคะซื้อมาเศร้าหนึ่งเดียว
ได้กะ เศร้าตรงนี้เอาสองอันแล้วอันนี้อันนี้อันเนาะ ผมลองซื้อแม่ค้าเขาละไอ้ดักแด้นะเพราะว่าเอาไปฝากญาติเขา ผมไม่ได้ทานนะผมพอดีเห็นว่าญาติเขาชอบทานนะผม อันนี้กาดอย่างนี้ ฮะ
ฮะ
อันนี้กาดอย่างนี้กาดสันทราย
กัดสันไส้
กาดสันทรายทักเลยผมพามาแอวดูนะ เอ่อแมง แมงลอกแรกอีกเหรอ
อ่ะ
อันนี้ตรงนี้มันแมงลอกแรกเนี่ยมันจับไอ้ตาม ผักเอ่อก่อขี้เล็กนะฮะเห็นอยู่เป็นผีเสื้อ เขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มนะผม แมงหลอกแหลกหรือว่าดักแด้ผีเสื้อนะ ตลาดสันทรายทักขี้เหล็กเดี๋ยวดูก่อน ครับผมจะดูกันต่อ เราดูอีกครั้งนะฮะตัวนี้เป็นดักแด้อ่า อ่าเจ้าของห้องอย่างมั้งนะชื่ออย่างก็ ไอ้แมงอย่างนะ
แมงเศร้านี่ แมงดอกเดี่ยว
ดักเดี่ยวอีกนะดักแด้ดักแด้ผีเสื้อนะที่เขามันจับอยู่ตามต้นผักขี้เหล็กนะแต่มันเล็กๆนะแต่ว่าเขา เก็บเอามาขายนะแล้วเขาว่าคั่วเอามาทอดมาคั่วกิน ก็ได้นะ ลองเรียกว่า เป็นอาหารพื้นบ้านอาหารโอซ่าของท้องถิ่นนะ จะให้ดูอีกครั้งตรงนี้ก็ใช่ เดี๋ยวให้ดูกัน เอ่ออันนี้จะสีเหลืองๆเขาว่าเขานึ่งละสุกละนะสุกแล้วแต่เขาว่าเวลากินเอาไปคั่วอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าอันนี้ยังไม่สุกนะอาหารการกินท้องถิ่นแบบพื้นบ้านของทางเมืองยองนะอ่าจะไม่ค่อยจะได้เห็นนะ แต่ว่าซื้อที่ตลาดสันทรายมา แล้วก็เดี๋ยวจะให้ <coughs> มาฝากเขานะเป็นของกิน
ซื้อปล่อยอยู่
หากินยากด้วยนะฮะแล้วก็
บารมีอยู่
แพงด้วยนะผมผมเรื่องราวของดักแด้นะอ่าอันนี้ดักแด้ผีเสื้อนะผมก็ ช่วงนี้ออกเยอะนะไปเจออีกเจ้าหนึ่งเขา อ่าขายเหมาทั้งถุงนี่หกสิบบาทนะผมเยอะอยู่นะบางที่เขาขายอาจจะแบ่งขายกันเป็นอ่าเป็นกระป๋องน้ำนมนะ แล้วก็บางที่ตัว เขียวๆนะอันนี้เนี่ยเป็นนึ่งมาแล้วก็ นึ่งสุกมาเนาะแต่ต้องเอาไปคั่วไปอะไรตัวมีอะไร อ่านึ่งสุกนี่ตัวมันออกสีเหลืองๆนะดักแด้ อ่าดักแด้ผีเสื้อนะที่มัน อยู่ตามต้นขี้เหล็กครับผมบางคนก็ชอบทานเอาไปคั่วแล้วก็โรยเกลือนะผม อาหารการกินท้องถิ่นพื้นบ้านเขา ดักแด้ผีเสื้อนะฮะ โอเคเดี๋ยวดูต่อ